โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm Simulator นะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับผมเราก็พาคุณผู้ชมนะฮะมาอยู่กับล็อกกี้นะฮะนี่เลยคันนี้จำได้ไหมคันนี้ก็คือคันที่เราไปลากขึ้นมาจากคลองเมื่อวานนะครับที่มันตกน้ำนั่นแหละนะฮะก็คลิปที่แล้วนะครับมันสตาร์ทไม่ติดนะผมก็ได้ทำการลองเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับนี่เลยใส่แบตเตอรี่ลูกใหม่เข้าไป2ลูกนะฮะแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับปรากฏว่ามันสตาร์ทติดเว้ยทุกคนนะฮะก็แสดงว่า เครื่องเนี่ยยังไม่พังนะครับพังแค่แบตเตอรี่นะทุกคนส่วนระบบไฟก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ นี่ก็สภาพก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาล้างสักหน่อย นี่ครับก็ผมมีเครื่องอัดฉีดด้วยนะผมซื้อมาใหม่นะ นี่เรามาฉีดน้ำล้างสักหน่อยครับ ล้างออกหน่อยนะฮะให้มันแบบดูดีกว่านี้หน่อยนะครับ นี่ครับฉีดเอาเลยครับตรงนี้มันมีโคลนติดอ่ะ นะครับกระจกก็ลายนะฮะยังไม่ได้แบบว่าไปทำใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวฉีดออกหน่อยนะ เอาให้มันแบบดูดีกว่านี้ <laughs> นี่ครับผมฉีดออกให้หมดเลยครับนี่ตามล้อตามอะไรนะทุกคนนะ ฉีดเลยโอเค ฉีดฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้โคลนเกาะเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับฉีดออกให้หมดครับ ฉีดออกนะครับเอ้ยสายมันสุดแล้วป่ะ ก็ฉีดโคลนออกนะครับก็ จะเหลือแค่พวกตรงสีถลอกนะครับดูดิ โอ้โหถลอกหมดเลยอ่ะนะครับถ้าไปเก็บสีใหม่นี่น่าจะหล่อน่าดูนะเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บงานนะครับนี่ ก็เดี๋ยวคลิปนี้พาไปขนทรายก่อนละกันนะครับพอดีเรามีงานไปขนทรายนะเดี๋ยวเราไปขึ้นทรายนะครับผมไปขึ้นทรายอยู่ที่บ่อทรายนะครับ นี่เดี๋ยวเราเอาไปส่งที่ไซต์ก่อสร้างนะครับวันนี้ ไป เดี๋ยวพาไปตักทรายก่อนพาไป เอาทรายก่อนนะครับ ไปครับนี่ภายในน้ำไม่เข้าอ่ะทุกคน ภายในน้ำไม่เข้านะเนี่ย ไปฮะ เดี๋ยวพาเข้าป่าไปเอาทรายนะครับมันจะมีบ่อทรายอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับบ่อทรายครับ ด้านขวานี่โอ้ เข้าป่า โอ้ผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมรถคันนี้มันตกคลองนะคือแบบมันแรงมากเลยนะครับ เลยทางเลี้ยว นี่โอ้ยแรงแรงแรง แรงจริงครับแรงจริงล็อกกี้คันนี้ คันนี้มีแต่คันมีแต่ตัวแม่นะครับมีแต่ตัวแม่คันนี้ นี่บ่อทรายนะครับบ่อทราย ไป โอ้ทางลงก็ไม่ค่อยดี นี่เลยครับบ่อทรายนะฮะ บ่อทรายครับไม่ได้มานานแล้วครับบ่อทรายตรงนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปขับรถตักก่อนนะครับไปขับรถตักตักทรายขึ้นนะครับ นี่เลย ไปตักทรายก่อนนะครับฟืบทรายตักไม่เข้าเลยอ่ะโอ้โหสงสัยทรายจะหนักนะครับ ทรายเปียกๆแบบเพิ่งขึ้นจากไอ้อันนี้มาเลย <laughs> โอ้โหดูดิโอ้ทรายมันหนักมากเลยครับทุกคนดูดิ โอ้ขนาดแบบรถตักผมเนี่ยตูดมันยกเลยอ่ะ โอ้โห โคตรหนักเลย นะครับ ดูดิ เบรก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  โอ้โห โอ้นะครับ เออเราจะขึ้นยังไงอ่ะทีนี้ในเมื่อแบบมันยกแบบเนี้ย <laughs> โอ้สงสัยมันหนักเกินนะครับ เดี๋ยวเราไปเทเดี๋ยวต้องเททรายออกก่อนนิดนึงครับ นี่ แค่นี้กำลังพอดีครับแค่นี้กำลังพอดี <laughs> พอดี โอ้โห สวยละ ผมจะขึ้นยังไงวะเนี่ย มันหนักมากเลยนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ตลกนะมันหนักจริงๆนะ ดูดิ โอ้ชน เอาเทเลยแล้วกันครับ มันทุลักทุเลนิดนึงนะวันนี้นะ เออ อ๋อมันต้องแบบตักทีละนิดอ่ะมันหนักเกินนะ รถตักเราก็แบบยกล้อเลยนะครับยกล้อหลังนะ เนี่ยดูดิ นี่ต้องใส่ไปแบบทีละครึ่งนะครับ <laughs> ชิบหายแล้วโอ้ ทรายหกหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวตักทรายเอ้ยเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวตักทรายให้มันน้อยกว่านี้นะครับ โอ้ยชน เฮ้ยมันตักยากนะเนี่ยเอาจริงนะมันตักยากจริง โอ้อะไรวะเนี่ย ไปไม่เป็นเลยอ่ะผมอ่ะ เจอแบบนี้ไปไม่เป็นเลยครับ โอ้โหงานอะไรวะเนี่ย ตักตรงนี้ออกก่อนนะครับตรงนี้มันมีทรายอ่ะ ไปตักขึ้นก่อน สงสัยต้องเอาทีละนิดอ่ะมันก็นิดเกินนะอันนี้นะ ไม่รู้ว่า10 ล้อเรานะครับมันจะขนไปได้หรือเปล่านะ ตักครับเอาแค่นี้พอครับ นี่มันจะได้แบบว่าไม่ต้องแบบอันนี้ไม่ต้องแบบยกล้อ ปัง อันนี้ก็เยอะแล้วนะนี่ พอไหมผมว่าพอดีกว่า ผมว่าเอาไปแค่นี้ดีกว่าครับผมว่า คิดว่าน่าจะไปไม่ไหวอ่ะถ้าใส่เยอะกว่านี้นะครับ ไป ครับเดี๋ยวลองวิ่งดู โคตรหนักเลยครับแค่นี้ก็ยังจะแบบวิ่งไม่ออกแล้วอ่ะ ดูดิล้อหน้ามันจมด้วยนะครับ เอาจมเฉยเลย อู้ล้อหน้าจมครับเหมือนดินจะหล่มนะ เหมือนดินจะหล่มนะครับ เอางามใส่ละ เดี๋ยวขอยืมรถไถเอามาดันหน่อย เดี๋ยวยืมรถไถเอามาดันสักหน่อยครับ มันติดอ่ะ โอ้รถไถดันไม่ไปเลยครับแข็งมากเลย ดันไม่ไปจริงครับ เดี๋ยวลากขึ้นก่อน อันนี้ขนาดใส่มาน้อยแล้วนะนี่ ไปเลยครับผม เอาเลยครับ โอ้บอกเลยครับว่าเที่ยวนี้หนักจริงครับขนทรายนี่ เดี๋ยวปลายทางก็ในเมืองนู่นแหละนะครับผมที่ไซต์งานนะฮะมีไซต์งานอยู่ ไปครับ พอขึ้นถนนได้ก็แบบซิ่งเลยนะ ถนนมันแบบว่าดินมันแข็งอยู่นะตรงนี้นะ เอาไหวเปล่า ไหวเปล่า ล็อกกี้ผมสภาพแบบดูไม่ได้เลยนะครับ ไป ดันยาวๆครับห้ามจอดห้ามเบรกนะฮะโอ้โหหลุดโค้งหลุดโค้ง ไปครับ อันนี้กำลังผ่านบ้านของเรานะฮะ โอ้โคตรซิ่งอ่ะเป็นไง โอ้ดูควันดำครับ เอ้ยเลยทางเลี้ยวเว้ย โอ้ไม่ทันละ โอ้ซิ่งจัดเลยนะครับซิ่งจัดนะฮะ แต่ทางก็ไม่ค่อยดีนะทุกคนนะ แบบ ดูดิ <laughs> คือโอ้โห โอ้โห <laughs> เอาเลยครับ เลี้ยวเลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ท่อโคตรลั่นเลยนะครับ โอ้โหทางไม่ดี ทางไม่ดีครับทางไม่ดี ทางดีก็แบบซิ่งหน่อยนะฮะ เอาแล้วทางตรงนี้ เจอทางไม่ดีอีกแล้วนะครับโอ้ทางตรงนี้น้ำท่วมมีบ่อโคลนด้วย โอ้โห เป็นไงโอ้โหจมไปแล้ว จมไปแล้วครับผม จมไปแล้วครับห้ามเบรกเอ้าติด เอ้า ชิบหายแล้วติดแงกเลยครับ อ้าว อ้าว เรียบร้อยเลยนะฮะ อะไรครับนี่มาแบบไหนอีกนี่ เฮ้ย <laughs> ถอยก่อนถอยก่อนถอยไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ยมันถอยไม่ขึ้นนะครับ มันจมหนักมากเลยครับ ตายแล้วแบบนี้ไม่ไหวเลยนะฮะไม่ไหวเลย แล้วมันเดินหน้าไม่ขึ้นด้วยนะประเด็นนะ ไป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  อ๋อจมเลยนะฮะ จมจนได้นะครับติดจนได้นะฮะ ใช้ตัวช่วย ใช้ตัวช่วยนะครับ เอาติดอีกแล้ว ถอยได้ไหม ถอยได้ไหมถอยได้ไหม โอ้รถก็ไม่มีกำลังไม่มีแรงอะไรเลยนะครับ โอ้โห ดันไม่ขึ้นเลยนะฮะ ดันไม่ขึ้นเลยนะครับผม ไป เดี๋ยวขึ้นถนนใหญ่แล้วนะครับเข้ามาอยู่ในเมืองแล้ว นี่ครับสายงานครับมาถึงสายงานแล้วนะฮะ ไปครับ ทางตัดเอ้ยเบรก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  โอ้ชน โหไม่เปิดรอเราเลย ล็อกกี้ทำกินนะฮะ นี่มาถึงแล้ว เดี๋ยวไปส่งในไซต์นั่นแหละนะครับเอาไปส่งในไซต์งาน นะครับผม มาแล้วมาแล้วครับ เดี๋ยวหาที่เทก่อนเทตรงไหนดีปะ เดี๋ยวไปเทตรงนู้นดีกว่านะครับ เทตรงนู้นดีกว่านะครับ นี่ครับ ดำเลย อู้ทรายหนักมากครับเอาจริงแบบโคตรหนักเลยครับทรายเที่ยวนี้ ทรายแมปนี้โคตรหนักอ่ะ โอเคนะครับผมโอ้โหกว่าจะมาถึงนี่แบบทุลักทุเลมากเลยนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ